เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Douluo Dalu เหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาลงอ่าบอสตัวนี้นะครับเป็นวัวแยกวิญญาณนะครับระดับมหานรกนะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูทีมแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะว่ามันเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมก็พาทุกคนลงตัวนี้ไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ง่ายที่สุดและสำหรับผมนะสำหรับผมตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเยอะนะครับผมสำหรับทีมที่ผมจะใช้เนี่ยก็มีเท่านี้เลยนะฮะมีตามนี้เลยก็ตัวแรกเนี่ยผมจะใช้เป็นเอ้อหลงนะครับวงแหวนผมก็จะใช้เป็นแบบนี้นะก็เป็นด้วงนกนกด้วงนะครับจริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นด้วงนะครับมันต้องเป็นด้วงแต่ว่าผมมีวงแหวน ห้าหมื่น ปีเป็นนกไง <laughs> ผมก็เลยต้องจัดแบบนี้นะครับจริงๆใช้เป็นด้วงนกด้วงด้วงนะครับปกติผมจะเล่นเซตนั้นนะครับผมหรือว่าจะเล่นเป็นด้วงด้วงด้วงแล้วก็นกอันสุดท้ายก็ได้เนี่ยไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้ buff damage นะครับเล่นแบบนั้นก็ได้แต่อันนี้ผมใช้มาแทนเพราะว่ามันไม่มี ห้าหมื่น ปีเฉยก็เลยใช้เป็นนกไปเลยนะครับเอา status ประมาณนั้นนะครับผมตัวที่สองเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นถังลับอยู่แล้วนะครับถังลับเนี่ยเป็นตัวที่ทุกคนน่าจะมีแล้วแหละเออกิจกรรมนี้เข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีถังลับกันแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผมเนี่ย <laughs> มันลำบากก็ตรงที่ผมไม่มีเข็มมรสุมบุปผานะครับใครที่มีถังลับแล้วก็มีเข็มด้วยเนี่ยคือทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะฮะลงบอสระดับมหานรกเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายกว่าผมเล่นเนาะเออผมเล่นเนี่ยมันจะยากเพราะมันไม่มีนะครับผมก็จะใช้เป็นเซตนี้ไปนะต่อมาอ้วนไฟนะครับอ้วนไฟผมก็จะใช้เป็น สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับตัวต่อมาหัวอูนะครับผมก็จะใช้เป็นแมงมุมนะครับแล้วก็ใช้เป็นงูนะครับหรือว่าจะใช้เป็นงูหมดเลยก็ได้นะเอออันนี้ใช้เป็นเซตหนึ่งหมดเลยก็ได้นะครับเป็นงูทุกตัวเลยก็ได้มารอสูรนะครับใช้เป็นดอกไม้กิเลนกิเลนกิเลนนะครับอ่าหลงหลงนะครับใช้เป็นดอกไม้กิเลนกิเลนแล้วก็กิเลนเหมือนกันแล้วก็ทวินเทลก็ใช้เหมือนกันนะเป็นดอกไม้กิเลนกิเลนกิเลนนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายถังซานนะครับผมก็จะใช้เป็นงูแมงมุมแล้วก็งูแล้วก็แมงมุมนะครับตามนี้เป็นเซตนี้เนาะตัวที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นถังซานนะสำหรับบอสตัวนี้เพราะว่าเราจำเป็นต้องจับบอสให้อยู่นะครับทั้งสนามที่สองแล้วก็สนามที่สามนะครับเราจำเป็นต้องจับบอสนะเพราะฉะนั้นมีถังซานไว้ก็ดีนะครับในส่วนของหลงหลงเนี่ยใครที่ไม่มีหลงหลงนะครับสามารถใช้ตัวจับตัวอื่นเอามายืนคู่ถังซานก็ได้นะอย่างเช่นฮูเลน่านะครับฮูเลน่าเนี่ยมันจะทำให้บอสตี ติดวุ่นวายหรือเยาะเย้ยอะไรพวกนั้นนะครับบอสมันจะไม่สามารถใช้ skill ได้เนาะมันจะตีแค่ธรรมดานะครับก็ใช้ฮูเลน่าไปเนี่ยก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับหรือจะใช้เป็นน้องน้ำแข็งเอาไว้แช่แข็งบอสก็ได้นะครับไม่ให้บอสเล่นเนาะแล้วก็ตัวละครอื่นๆอย่างเช่นหัวอู่อย่างเงี้ยถ้าไม่มีหัวอู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใช้อาจจะใช้เป็นอานิ่งเข้ามาก็ได้นะครับเอาอานิ่งเข้ามาเป็นอ่าเอาไว้ heal เอาไว้เติมเกจนะครับอ่าหรือว่าจะใช้เป็นหนิวเกาเอามาลด damage ก็ได้ใช้หนิวเกามายืนเพื่อลด damage ให้ทั้งทีมนะครับอ่ามารอสูรก็เหมือนกันมารอสูรเนี่ยถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเจี้ยงจูประมาณนั้นใช้เจี้ยงจูใช้อานิ่งนะครับหรือจะใช้ตัวอื่นอ่ะใช้หนิวเกาก็ได้เอามายืนคู่กันอะไรประมาณนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้เซตนี้แบบก็ได้นะครับทุกคนเอาตัวที่เรามีว่าเรามีตัวอะไรบ้างนะครับก็ ลองจับๆมาใส่กันดู เพราะว่าตัวหลักๆจริงๆเนี่ยสำหรับผมอ่ะผมมองว่าเป็นถังซานนะครับ แล้วก็ตัว damage ก็คือถังลับเนาะเออแล้วก็อีกสองตัวเนี่ย damage สองตัวเนี่ยอ่าถ้าไม่มีอ้วนไฟก็เอา damage ตัวอื่นมาแทนอ้วนไฟ ถ้าไม่มีเออหลงก็เอาตัวอื่นอ่ะที่เป็น damage ที่เยอะที่สุดในทีมของเพื่อนๆนะฮะเอามาแทนเออหลงเงี้ยใช้จูชิงก็ได้ใช้เสียเย่ก็ได้นะครับเออหรือจะใช้เป็นสายค้อนเข้าไปเอามู่ไปเข้าไปแทนอย่างนี้ก็ได้นะหรือถังค้อนเนี่ยก็น่าจะได้กันเกือบทุกคนอยู่แล้วก็ถังค้อนเข้ามายืนคู่อย่างนี้ก็ได้นะครับผมคือพยายามจัดอ่าให้มันมีตัว damage สักสามตัวเนาะมีถังรับมี damage สองตัวนะครับรวมกันเนี่ยสามตัวนะที่เหลือก็เป็นตัวควบคุมเนี่ยถังซานย่าเนี่ยต้องมีอยู่แล้วนะครับผมอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนใหม่ตัวนึงนะฮะก็คือผมจะเอาหัวอู่ออกนะครับเอาหัวอู่ออกแล้วก็ใช้เป็นหนิวเกาแทนเพราะว่าเท่าที่ผมไปลองมาแล้วรอบนึงอ่ะมันโดนตบอ่ะแล้วมันเลือดลดเยอะมากๆนะครับซึ่งทีมผมเนี่ยมันยืนได้ก็จริงแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยืนไม่ได้เนาะอาจจะโดนตบแล้วแบบมันจะมีตัวที่บางๆอ่ะมันจะมีตัวตายซึ่งมันจะทำให้เล่นยากเนาะก็เลยเดี๋ยวขอแนะนำนะฮะว่าใส่นิ้วเกามาด้วยเพื่อลด damage หรือว่าใช้เป็นปูพิษอ่าหรือใช้ตัวไหนก็ได้ที่มันช่วยให้ทีมเราแทงได้อ่ะพวกกูหลงอะไรอย่างนี้นะฮะปูกระดูกเอามายืนแทนนะครับผมส่วนเออไอไม่ใช่ส่วนหัวอูเนี่ยก็ อ่ามันมันสามารถเอาออกได้เนาะคืออันเนี้ยมันจะช่วย buff damage ได้ก็จริงแต่ว่าไม่เป็นไรเราเอาหัวอูออกเราใส่ตัวแทงไปแทนมันจะได้ไม่ตายเนาะเออทุกคนน่าจะเล่นได้นะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันนะครับผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก OverTopup นะครับผมใครที่หาเติมเกมถังซานอยู่เนี่ยสามารถมาเติมที่ OverTopup ได้นะครับ ไอ ดี ใครติดบั๊กก็สามารถเติมได้นะรับรองว่าไม่มีโดนแบนไม่มี refund นะครับรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีเกมอื่นๆให้สามารถเติมได้ด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ฝากร้าน OverTopup ไว้ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับผมก็พอเริ่มมาเนี่ยไอ้นกเนี่ยมันจะตบเราทีนึงนะครับนี่ฮะถ้าเราไม่ใส่หนิวเกามานะฮะเมื่อกี้ตายนะผมบอกเลยว่าตายนะครับผมคือมันตบแรงนะเอออันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเอา หัวอู่ออกแล้วเอานิวเกามาใส่ให้ดูเนี่ยเพื่อที่ว่าแบบว่าทุกคนที่แบบตัวไม่ได้หนาเหมือน ไอ ดี ผมเนาะเออจะได้ไม่โดนมันตบตายนะครับก็จะแก้ปัญหาได้แล้วก็ อ่าเวลาที่เราจะตีเนี่ยแนะนำให้ตีไอตัวนกไอตัวบอสเนี่ยก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตีมันมันจะใช้ skill ได้รัวๆเลยนะทุกคนเออแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยถ้านกบอสตัวใหญ่ไม่ตายเนี่ยเหมือนจะตีมันไม่เข้ามั้งมันจะถึกนะก็แนะนำว่าตีตัวนี้ให้ตายให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
你逃得掉吗？
โอเคอันนี้ผมก็จะ buff เกราะนะครับผม
耶，正在翱翔。
ลงหลงก็เพิ่ม damage นะแล้วก็ดันเกจด้วย
七宝，光明。
ถังซานผมจะจับบอสนะครับผม
柴让，
จับไป หลงหลงก็ยิงบอสไปเลยนะ
飞天神爪。
ไม่ใช่หลงหลงเออหลงครับอ่ะพอบอสตายแล้วก็จะเล่นง่ายระดับหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะ อ่ วางไฟไว้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะ อ่าไปใน turn ต่อไปด้วยนะฮะในรอบต่อไปอ่ะสนามสองสนามสามมันก็ยังอยู่นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเรา โดนจับไปตัวหนึ่งเนาะอ่ะยิงทิ้งไปเลยแล้วกัน ส่วนอันนี้ก็ อ่าใช้ตีหมู่อ่ะใช้ตีหมู่ไป
在涌动。
จริงๆใช้อาวุธลับยิงก็ได้นะเมื่อกี้นะฮะ นิวเกาเนี่ยเราเอามายืนเพื่อลด damage ให้เพื่อนเฉยๆนะ มานะศูนย์ใช่ไหม เอาเราเราจะตีตัวที่เกรดเต็มก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันเล่น เออเราเอาตัวที่เกรดเต็มเนี่ยให้มันตายไปก่อน อืม ตีธรรมดา โอเคแล้วก็ เออหลงเราจะยิงไปนะครับ
如此，当以雷霆还之。
สวย ทีนี้อ้วนไฟแล้วก็ยิงอาวุธลับไปก่อนนะครับผม อ่า
机关不尽，
โอเคผ่านไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับด่านแรกแต่เมื่อกี้เนี่ยมันจะไม่ดีนะถ้าไม่มีนิวเกาเออถ้าไม่มีตัวช่วยลด
克敌不休。
damage เนี่ยมันจะไม่ดีเลยนะฮะด่านเมื่อกี้ โอเคแล้วก็ ในส่วนของตัวที่สองนี้นะครับก็ อ่า เท่าที่เขาแนะนำมานะเท่าที่อ่านมาเนี่ยเหมือนเราจะต้อง จับไอ้นี่นะจับบอสไว้แล้วก็ฆ่าตัวเล็กก่อนนะครับแต่ว่าผมจะฆ่าบอสก่อนไอ้ไม่ดิผมก็จะจับนั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่จับบอสแล้วก็ฆ่าตัวเล็กก่อนเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะถึกนะฮะตัวนี้มันจะถึกกว่า มันจะฆ่ายากเพราะฉะนั้นจับบอสไว้แล้วก็ฆ่าตัวเล็กให้หมดก่อนแล้วค่อยฆ่าบอสก็ได้หรือใครอยากฆ่าบอสก่อนก็ได้นะแล้วแต่
戳破
ถ้า damage เราแรงอ่ะก็ฆ่าบอสไปก็ได้นะครับผม อันนี้ผมจะยิงอาวุธลับกระจายเลยแล้วกันเนาะ
机关不尽。
นี่ฮะได้ยิงฟรีตัวนึงเออหลงเสริมไปอีกทีนะครับ แล้วก็เร่งครับผมเราจะได้เล่นไหมสวยเราได้เล่นก่อน อันนี้ก็เร่งไปอีกทีนึงครับผม
七宝光华。
ถังซานเรา ผมยิงอาวุธลับดีไหม อ่ะผมยิงไปเลยแล้วกันนะครับ นี่เบิ้ลครับ โอ้โหถังซานตายชิบหายเลยทุกคน <laughs> ความซวยมาเยือนนะครับถังซานตาย ไม่เป็นไรผมจะใช้เออหลง นะโจมตีถ้าตายเนี่ยเออหลงอันนี้เป็นความสามารถของวงแหวนห้าหมื่นปีนะครับ เนี่ยมันจะตีรัวๆแบบนี้ได้เลยแล้วก็เบิ้ลไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็ผมลืมบอกก็คือว่าทุกครั้งที่ไอตัวเล็กตายนะ ทุกครั้งที่ตัวเล็กตายบอสมันจะใช้ skill นะ เออเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราจับรอจับบอสก่อนอ่ะเราไม่ฆ่าตัวเล็กเนาะถังซานรับเอ้ยถังซานย่าผมก็จะไม่ตายนะครับบอสมันจะไม่ได้ใช้ skill อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะ นี่ฮะเราฆ่าบอสไปก่อนแล้วก็ฆ่าตัวนี้
天神爪。
โอเค มา แล้วทีนี้นะครับผม สำหรับด่านสุดท้ายนี้ ก็ บอสเนี่ยไอ้ skill เมื่อกี้เห็นไหมยิงเลเซอร์แดงๆอ่ะมันไม่ได้ยิงใส่เรานะแต่ว่ามันดูด damage นะครับมันจะดูดค่า เอ ที เค ของเราไปนะครับผมยิ่งมันดูดเยอะมันยิ่งตีแรงนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องจับบอสไม่ให้เล่นเลยแต่ถังซานผมไม่มีจับแล้ว เออถ้ามีถังซานเนาะหรือมีตัวอื่นที่ใช้จับเนี่ยจับบอสให้อยู่นะครับอย่าให้บอสมันเล่น แล้วก็เคลียร์ตัวเล็กก่อนพอเคลียร์ตัวเล็กเสร็จเนี่ยค่อยฆ่าบอสนะครับอันนี้คือกลยุทธ์ที่เขาแนะนำมาเนาะแต่อันนี้ก็เดี๋ยวเราดูตามสถานการณ์ไปนะครับ โอเค
你的影子已经背叛了你。
อ่า อาวุธลับเดี๋ยวผมจะไม่ยิงอาวุธลับกระจายนะผมจะรอใช้กับบอสนะครับผม อ่าผมจะเก็บไว้ให้ตัว damage ผมสามตัวเนี่ยใช้อาวุธลับกับบอสนะครับ
如此，当以雷霆还之。
ว่านไฟใช้ไป นะครับผมแล้วก็ถังลับยิงไป
如此。
นะฮะ โหตัวนี้ใช้ skill ไม่ได้ถ้าใช้อันนี้ได้เนี่ยน่าจะดีนะ ไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะ turn ต่อไปนะครับ โอเค โอเค แล้วมันก็จะดูด damage โดนแรงด้วยนะครับแต่โหมดนี้เนี่ยด่านนี้ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเราเอาเออร์หลงมานะครับเออร์หลงเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้วงแหวนตามผมนะมันจะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้นะพอเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เนี่ยคือมันจะโจมตีค่อนข้างแรงนะครับผม แล้วก็คือต่อให้เหลือเออร์หลงตัวเดียวอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะผ่านได้ระดับหนึ่งนะ
龙火冲击，
ดังนั้นทุบไปครับผม
对付你
อ่า
不需要技巧。
skill ไปทีนึง ดูด damage อ้วนไฟเราฟื้นฮะอ้วนไฟไม่ตายยิงไปสิครับผม
天神爪，
โอเคอันนี้เราก็ฆ่าบอสให้ตายไปเลยครับเห็นปะ
机关不尽，克敌不休。
ทีนี้เราก็จะเหลือเออหลงนะตัวอื่นตายไม่เป็นไรนะครับผม เออหลงเรา skill ตบได้อยู่แล้วนะ
把你变成肉
ตบไปทีนึงแล้วก็เบิ้ลไปอีกทีนึงครับ อ้วนไฟก็ skill ไปเลย ตุ้ม สองรอบด้วยสวย อ่ามีเออหลงเดี๋ยวตบสองตัวตายต่อเนื่องเลยวันนี้ ไม่ตายนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับด่านนี้ง่ายๆ
对付你。
อันนี้แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าผมเล่นพลาดเนาะที่ผมทำให้ถังซานย่าตายนะ อันนี้เนี่ยผม damage เยอะด้วยผมเลยผ่านแต่ถ้าทุกคน damage ไม่เยอะเหมือนผมเนี่ยต้องพยายามอย่าให้ถังย่าตายนะครับไม่งั้นจะเล่นยากเนาะชื่อชื่อขึ้นมาโอ้โหชื่อไม่ขึ้น ซวยจริงคลิปที่แล้วผมก็ไม่ได้ ห้าหมื่น ปีเลยทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ไม่ได้อีกแล้วนะครับ ตอนที่ผมไม่อัดคลิปนี่แบบออกทุกตัวนะผมตีสามตัวได้ ห้าหมื่น ปีมาสามวงอ่ะทุกคน โอ้โหแล้วอันนี้มานั่งอัดคลิปไม่ออกสักวงเลยครับโอเคครับผมก็ผ่านไปแล้วเนาะสำหรับบอสตัวนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับก็สามารถเอาไปปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้บางคนอาจจะเล่นได้ง่ายกว่าผมนะครับบางคนอาจจะเล่นได้ยากกว่ายังไงเนี่ยเราต้องแบบพยายามปรับเปลี่ยนเนาะดูจากตัวละครที่เรามีดูจากของดูจากอะไรต่างๆแล้วก็ปรับเปลี่ยนเล่นเรื่อยๆถ้าใครเล่นมหานรกไม่ไหวก็ไปเล่นโหมดกวีนะครับมันจะง่ายลงไปหน่อยแต่ว่าก็มีโอกาสได้ ห้าหมื่น ปีเหมือนกันเนาะแต่โอกาส drop ห้าหมื่น ปีเนี่ยก็จะยากกว่าโหมดมหานรกนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาลงตัวนี้ให้ดูนะตัวนี้สำหรับผมค่อนข้างยากเลยไม่รู้จะผ่านหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวรอชมในคลิปต่อไปนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่แวะเข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ